ติดตั้ง app mymo ไม่ได้ ตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันไม่ปลอดภัยคืออะไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งาน app mymo ธนาคารออมสิน แต่ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ระบบมันตรวจพบการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัยขึ้นเหมือนในรูปภาพนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาเหตุนะครับ เราไม่สามารถติดตั้ง app mymo ได้นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพเลยนะครับ เป็นเพราะว่านะครับ อุปกรณ์โทรศัพท์ของเราไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ หลายคนถามว่า Google Play Protect คืออะไร Google Play Protect นะครับ เป็นระบบการทดสอบการเข้ากันได้ของ Android นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้รับการรับรองจาก Play Protect เท่านั้นนะครับ ที่มีสิทธิ์ติดตั้งแอปต่างๆของ Google ได้นะครับ อย่างเช่น Google Play Store นะครับ หากอุปกรณ์ของเราไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ เราจะไม่สามารถติดตั้ง app mymo ธนาคารออมสินได้นะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเหมือนในรูปภาพเลยนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอุปกรณ์ของเราผ่านการรับรองจาก Play Protect วิธีตรวจสอบง่ายๆนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วกดตรงที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เลือกการตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับ จากนั้นนะครับ ให้เราดูใบรับรองจาก Play Protect นะครับ ถ้าอุปกรณ์ของเราได้รับการรับรอง เราก็สามารถติดตั้ง app mymo ได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์ของเราไม่ผ่านการรับรองจาก Play Protect นะครับ เราก็ไม่สามารถติดตั้ง app mymo ได้นะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นง่าย ๆนะครับ ให้เรานะครับไปติดต่อที่ศูนย์บริการมือถือ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะครับ แจ้งกับพนักงานว่าอุปกรณ์ของเราไม่ผ่านการรับรองจาก Play Protect นะครับ จากนั้นนะครับขึ้นอยู่กับศูนย์บริการมือถือที่เราซื้อมาด้วยนะครับ ว่าทางศูนย์บริการจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ บางคนถามว่าทำไมบางอุปกรณ์ผ่านการรับรองจาก Play Protect บางอุปกรณ์ก็ไม่ผ่านการรับรองนะครับ สาเหตุเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น เราซื้ออุปกรณ์มือถือของเรามาจากช่องทางออนไลน์ ตามเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ อันนี้เสี่ยงมากนะครับ อุปกรณ์เราอาจจะไม่ผ่านการรับรองจาก Play Protect ก็ได้นะครับ จากประสบการณ์ของแอดมินล้วนๆเลยนะครับ แอดมินก็ซื้อแท็บเล็ตจากช่องทางออนไลน์นะครับ เครื่องของแอดมินก็ไม่ผ่านการรับรองจาก Play Protect เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาจากศูนย์บริการจากค่ายมือถือที่น่าเชื่อถือได้นะครับ มีศูนย์บริการนะครับ อันนี้อุปกรณ์ของเราไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการใบรับรองPlay Protect นะครับ สำหรับเพื่อนๆเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็ลองไปติดต่อที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ ว่าศูนย์บริการจะดำเนินการให้เราอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ